ผู้เกษียณของเรานะครับนั่นคือคุณครูสมรแถวพันธ์นะครับนั่นก็คือการขับเสภานะครับซึ่งตัวแทนที่ขับเสภานะครับนั่นก็คือนายณัฐนนท์ผลใหญ่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญครับ
ต่อไปเป็นขับเสภานะครับ
เออ
ย้อนแสงไหม ย้อนแสงไหม
ลำนำวังหลัง
เปลี่ยนมุมไหม้ แต่แกบอกให้ถ่ายยาวๆ
ลินไหล อยู่ไม่หยุด เราเรือจ้างเล่นรุดข้ามนาที สาย ลังรินทั้งโทมชาลูมกาย ก็มิวายมุ่งมัน พลันพา เพียร พยายาม ส่งผู้คน ให้พ้นฝั่ง แล้วพายจำพายวน